ข่าวต่อไปเป็นเรื่องของการฟื้นฟูและขยายการตลาดบ้างค่ะ โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะ ลงพื้นที่แหล่งผลิตส้มโอท่าข่อยเมืองพิจิตร สินค้า จี ไอ ของดีเมืองชาละวัน ขยายช่องทางการตลาดสร้างรายได้สู่ชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะ นายณพินทร์ศรีสรรพางค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ พร้อมด้วยกรมทรัพย์สินทางปัญญา ลงพื้นที่แหล่งผลิตส้มโอท่าข่อยค่ะ สินค้า จี ไอ ของดีเมืองพิจิตร ณ สวนส้มโอลุงแล หมู่ สาม ตำบลโพประทับช้าง อำเภอโพประทับช้าง จังหวัดพิจิตร เพื่อเดินหน้าผลักดันการขยายช่องทางการตลาด และการสนับสนุนการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ค่ะ เพื่อให้ส้มโอท่าข่อยเมืองพิจิตร เป็นที่รู้จักทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยมีนายอดิเทพกมลเวชผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับค่ะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าในการลงพื้นที่จังหวัดพิจิตรในครั้งนี้ ได้พูดคุยกับกลุ่มเกษตรกรค่ะ รวมไปถึงผู้ประกอบการส้มโอท่าข่อยเมืองพิจิตรพร้อมกับชื่นชมนะคะสวนส้มโอของลุงแลสวนส้มโอท่าข่อยที่มีศักยภาพในพื้นที่ปลูกส้มโอมากกว่า ยี่สิบ ปี นอกจากจะได้การรับรองในเรื่องของคุณภาพผ่านการอนุญาตให้ใช้ตราสัญลักษณ์ จี ไอ ไทยแล้ว ยังต้องการนะคะในเรื่องของตลาดสุขภาพซึ่งเติบโตอย่างต่อเนื่อง ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสสำคัญสำหรับส้มโอท่าข่อยเมืองพิจิตรของดีเมืองพิจิตรในการเติบโตทั้งตลาดในประเทศแล้วก็ตลาดต่างประเทศด้วยค่ะ ซึ่งส้มโอท่าข่อยต้องบอกเลยนะคะว่าเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของส้มโอก็จะมีรสหวานอมเปรี้ยว มีเนื้อชมพูอ่อนๆค่ะ ฉ่ำน้ำ ที่สำคัญเมล็ดน้อย หรือว่าบางลูกไม่มีเมล็ดเลย ด้วยลักษณะภูมิศาสตร์นะคะ ที่เป็นพื้นที่ลาบลุ่ม มีแม่น้ำยม แล้วก็แม่น้ำน่าน และแม่น้ำพิจิตรไหลผ่าน จึงทำให้ดินในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การปลูกส้มโอ ปัจจุบันค่ะ ส้มโอท่าข่อยเมืองพิจิตรนะคะ สามารถที่จะทำรายได้ให้กับเกษตรกรในจังหวัดกว่า สามหมื่นหกพัน ล้านบาท แล้วก็มีผลผลิตนะคะ ส่งออกกว่า สี่หมื่นสองพัน ตันต่อปีเลยทีเดียวค่ะ